สวัสดีค่ะ FC มื้อนี้ก็มาเที่ยวนะ เอ้ยมากับไผจ้า ก็มาโอ้ยก็มากับผู้ตัวเนาะสิมาหยัง เฮาก็ต้องรู้จักมาเที่ยวพักผ่อนเนาะค่ะอันนี้เขาเอิ้นหยังค่ะ โอ้ยแวะจากอีหยังก็มี toilet ด้วยนะคะแวะจากโรงเตี๊ยมนกขุนทองร้องจุกรูจุกรูจุกรูก็เลยแวะมาเที่ยว นี่ค่ะ หาดมโนรมนะคะเบิ่งหม่องนั่งติล่ะ คืนนี้สินอนนี่บ่เป็นตานอนนี่เนาะค่ะ FC เบิ่งคือหาดคูเดือบ่ก็เล่นน้ำนะคะเหมือนหาดคูเดือเลยแต่เป็นหาดมโนรมนะคะลมแรงฝั่งนู้นก็เป็นประเทศลาวนะคะ เห็นบ่ มื้อนี้บ่แม่นวันหยุดคนก็เลยบ่หลายนะคะมีส้มตำไก่ย่งไก่ย่างนะคะนี่ค่ะนั่งพักชายหาดเนาะ พักผ่อนกันนะคะหาดมโนรมนะคะทางลงรถนะเห็นบ่ อันนี้ก็แวะเบิ่งอาหารการกินก่อนมีหยังแหน่นะคะก็สิเบิ่งว่าจั่งใดก็ทางลงเขาเนาะทางลงหลาย เดี๋ยวสิขับรถลงไปแต่ว่าอันนี้เอาวิวทางเทิงก่อนค่ะเห็นบ่หาดสวย ลมทายไปเห็นบ่ค่ะ หาดมโนรมนะคะเฮ้ยมานำผู้เฮ้ยอยากเห็นหน้าผู้เด้ เป็นตัวผู้ใดมานี่เป็นคนในอันเครื่องแบบนี่เอ้ยทางหลวงล่ะมั้งป๊าดไปไสก็มีแต่ผู้บ่าวเนาะแม่ใหญ่อันนี้ โอ้ยอิจฉาอึ่งน้อยเด้ FC เบิ่งติล่ะอึ่งน้อยมานี่ค่ะมายืนอยู่หาดมโนรมอีกแล้ว มาหาผู้ค่ะก็มาเรื่องนะคะก็จะไปดูการตรวจสอบภาษีย้อนหลังนู่นนี่นั่นก็ต้องมีการคุยกันก็ต้องมีการเลี้ยงดูปูเสื่อนะคะเลี้ยงดูปูเสื่อเห็นบ่ ไปเบิ่งอย่างก่อน นะคะก็เบิ่งเป็นจั่งใดมื้อนี้มันเห็นบ่คนหาบของขายหยังก็มีลงไปนั่งตรงอย่าง โอ้ยอิจฉาอันนี้ใต้ต้นกกขามมึงอย่ามายืนจับแขกใต้ต้นกกขามนะ เออนี่ค่ะร้านกาแฟอย่ามายืนขายอยู่ใต้ต้นกกขามนะเว้ยจะมาดูการเปิดร้านขายกาแฟสาขา3หรือไงแถวหาดมโนรมเนี่ยบ่แน่เด้อค่ะเนาะอาจสิมาเปิดกาแฟ ขายที่หาดมโนรมสาขา3 4 5ตามลำดับนะคะตอนนี้อย่าหนีนะจ๊ะแม่ค้ากาแฟ เอสเปรสโซ่สูอย่าหนีเด้อสูเด้อ กาแฟเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่เห็นบ่ทางลงรถ FC มาเด้อค่ะเด้อเป็นที่เที่ยวพักผ่อนหย่อนใจหาดมโนรมนะคะนั่งชายหาดฝั่งไทยตรงนู้นก็เป็นฝั่งลาวนะคะมีน้ำ ใสสะอาดมีห่วงยางเล่นน้ำได้นะคะแล้วก็นอนฉ่ำๆถ้าเกิดดื่มเยอะแยะก็ไม่ต้องกลับนะคะนอนพักผ่อนกันนะคะลมเย็นๆวันนี้อากาศเป็นใจค่ะแดดไม่ร้อนมากนะคะ ไม่ต้องถามว่ามากับใครนะคะก็มากับผู้แหละเพื่อความปลอดภัยก็มาเฉลิมฉลองเนาะเฉลิมฉลองเปิดร้านกาแฟเพิ่มแล้วก็เดี๋ยวไปแต่น้ำทะเลหลายมันก็เป็นตะเบื่อหน่ายเห็นไหมคะรถขับลงไม่ได้นะคะดูเอานะ ทางขับรถลงนะคะเป็นไงคะลมดูจากใบไม้ ลมพัดอู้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 เลยนะคะ โอ้อยากจะเห็นหน้าผู้ขึ้นมาละสิไม่เห็นหรอก เทวดาเทวดาอีส้วมแตกมันบอกว่าอีอึ่งมันมีเทวดานะคะอยากเห็นหน้าเทวดาของอึ่งเหรอคะไม่ได้ไม่ได้ให้มันจบทุกเคสก่อนนะคะปิดจ็อบร้านกาแฟสาขา2สาขา3ก่อนก็ไม่เกินสิ้นปีนี่แหละค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ก็ขอบคุณ FC ที่ผ่านมานะคนใจดีแต่คนสายบาปก็ให้มันพัดผ่านไปเหมือนสายน้ำนะคะส่วนอีส้วมแตกก็หยุดเห่าในส้วมเอ้ยมึงเห่านะมึงยิ่งเหมือนหมาขี้เรื้อนนะเห่าไม่รู้เรื่องเลยมึงดูไอ้หมาดำสิไอ้หมาดำไอ้หมาแค้วหรอตอนนี้เห่าไม่ออกค่ะนะคะเพราะท่านรองเอาตะข้อไปครอบปากมันแล้วนะคะแล้วก็ใครอีกหลายๆคนที่โดนไอ้หมาขี้เรื้อนหมาดำชอบเห่านะคะไปเลียหอยเน่าๆไม่พอนะคะตอนนี้เราไม่กลับไปสนใจพวกหอยเน่าพวกโง่พวกเซ่อมนอกมโนหัดมาใช้ชีวิตกว้างๆกันหน่อยนะจ๊ะแม่สายบาปมันทั้งหลายส่วนสายบุญก็ขอบคุณทุกคนนะคะคิดดีทำดีชีวิตมีสุขนี่ค่ะหาความสุขใส่ตัวเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่าใครที่ไม่เสียภาษีเราก็จะจับนะคะ นะใครที่โกงขายของเถื่อนแถวนี้มีหรือเปล่าเนี่ยแถวแม่น้ำมีขายของก๊อปปี้ลิขสิทธิ์ไหม หรือว่าพอหมดเนื้อหมดตัวนะภาษีย้อนหลังแล้วก็ โดนคดีไปเยอะนะคะออกมาจากแดน5นะคะก็ให้เมียมาขายมาถือถุงกระดาษแถวนี้ก่อนนะคะเมียเลี้ยงลูกไปนะคะส่วนเมียก็อีก3คดีนะคะอันนี้คืออะไรจ๊ะโอ้ยก็เว้าเล่นๆไปสั้นๆล่ะบ่มีหยังค่ะบ่ได้ว่าให้ถึงไผบ่ได้กล่าวถึงไผดอกค่ะเว้าเล่นๆม่วนๆไปตามจังสั้นล่ะค่ะในฐานะที่มาเที่ยวนะคะไป FC เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะแป๊บนึง ไปเล่นน้ำสักชั่วโมง2ชั่วโมงหรือไม่แน่อาจจะเล่นถึงเย็นเลยเพราะว่าวันนี้จะนอนแถวๆนี้แหละค่ะก็ขอเชิญชวนมาเที่ยวนะคะหาดมโนรมที่พักผ่อนหย่อนใจของจังหวัดมุกดาหารนะคะแล้วก็ไปไหว้พระไหว้เจ้าหรือจะข้ามไปฝั่งนู้นก็ได้ฝั่งลาวนู่น ใครเคยมาแล้วก็โอเคนะคะมีที่ขับรถลงสบายก็วันนี้คนค่อนข้างน้อยนะคะเพราะว่าไม่ใช่วันหยุดพักผ่อน เป็นวันธรรมดาเนาะให้ดูวิวไปค่ะ ขุดซ่วมบริการดีนะมีซ่วมมีส้วมด้วย เห็นไหมคะ อยู่เมืองไทยแสนจะใสไลจริงๆ <laughs> ขนาดมาดูเรื่องทรัพย์สินทางปัญญามาดูการพวกที่ถูกจับลิขสิทธิ์ยังแวะมาเที่ยวหาดมโนรมใสไลจริงๆนะคะ เมื่อมองฟ้าคืนนี้พระจันทร์ยังดูสวยเด่นยังค่ะยังให้รอมืดก่อนนะคะอาจจะได้มาถ่ายพระจันทร์แต่ว่าถ้าเกิดดื่มเยอะมึนเมาก็ไม่ได้ถ่ายนะอีฉันก็ จะเข้าห้องนอน <laughs> ว้ายว้าวเรนค่ะโอ้โหมากับผู้มึงมาพูดถึงห้องนอนแล้วยังไม่ทันกินเลยมึงจะมอมผู้หรือเปล่านะคะมึงจะมอมผู้หรือเปล่าถึงบอกว่ากินเสร็จก็จะนอนไม่ไลไม่เลยแล้ว ก็แล้วแต่นะคะเบิ่งก่อน สุดแท้แต่วาสนาสุดแท้แต่วาสนาเมื่อเห็นสาวจันดังกึมมีแฟนแล้วเขาก็ลืมสาวอึ่งคนกู อึ่งน้อยนะคะไปไหนอึ่งก็มีความสุขอะช่วงนี้ก็เป็นช่วงคืนกำไรนะคะ เมื่อวานก็ไปเที่ยวตลิ่งชัน วันนี้ก็มาถึงมุกดาหาร โอ้โห เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่บอกว่า โอ๊ย อึ่งมีคดีต้องเดินทาง ไม่ต้องค่ะ ไม่มีคดีก็เดินทางท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะ เพราะอึ่งน้อยชอบท่องเที่ยวค่ะ ชอบเปิดหูเปิดตาเปิดสมองค่ะ ไม่ชอบอะไรที่โง่ๆ อยู่ในกะโหลกกะลา อยู่ในส้วมเน่าๆ แล้วก็ออกมันนอกมโนนะคะ มีเงินแต่โง่ มันนอกมโนโลกแคบ คิดนู่นคิดนี่ไม่มีมูลความจริงสักอย่างนะคะ ทำให้ร้านกาแฟดำหรือพวกกระทิงน้อยได้หลอกเอาก็เป็นไงคะ หัดเปิดหูเปิดตาโลกทัศน์กว้างๆ เหมือนอึ่งน้อยเนี่ยค่ะนะ อึ่งน้อยแสนกล เราต้องมีความฉลาดเฉลียวนะคะ ส่วนใครที่รังแกคนนู้นคนนี้ก็สู้มันค่ะ อย่าไปกลัวมันนะคะ อึ่งน้อยเนี่ยใช้สมองสู้ๆ นะคะ นี่ค่ะ โปร่งๆ โล่งๆ นะคะ มานั่งดูซิว่าจะจัดมันยังไงดีนะคะ ที่แถวชายทะเล แล้วก็จัดมันยังไงดีแถวสกลบุรีนะคะ แล้วดูซิมันหมดตัวแล้วมันจะหนีไหมเนี่ยค่ะ ถ้ามันหนีมันก็ต้องไปฝั่งนู้นนะ ฝั่งลาว 10 ปีนะคะ คดีมีอายุความ 10 ปีนะคะ ส่วนอึ่งน้อยไม่หนีหรอกค่ะ เป็นโจทย์สวยๆ นะคะ เดี๋ยวต้องเดินสายเที่ยวนะคะ ต้องไปวังม่วงสระบุรีก่อนนะคะ ต้นเดือนเนาะ แล้วก็อาจจะมุกดาหารเดี๋ยวก็ได้มาเที่ยวอีกค่ะนะคะ ไปๆ มาๆ นะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็มาอีกแล้วค่ะนะคะ มาตามกระบวนการยุติธรรมค่ะ ไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ FC ไลฟ์สดนี้คลิปนี้ป้าหยาดก็ให้ความรู้นะ ให้กำลังใจทุกคนที่โดนคดีกันอยู่ ตอนนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะทำมาหากินไปทำทางออนไลน์โซเชียล ไม่จำเป็นต้องบอกอะไรใครมากค่ะตอนนี้ เพราะว่าโลกโซเชียลนะคะ คนดีมีน้อยกว่าคนเลวเยอะนะคะ ก็ฝากถึงนะคะ ทุกๆ คน คิดดีทำดีนะคะ พวกที่โกงเขาหลอกลวง ปิดบังความจริงผลสุดท้ายนะคะ โดนกระชากถุงดำออกมาผลสุดท้ายก็ต้องจอดำนะคะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ อย่าเพิ่งหนีนะจ๊ะนางกาแฟดำนะนางกระทิงน้อย ตอนนี้คดีเยอะเป็นไงคะจะกลั่นแกล้งคนนู้นคนนี้ สุดท้ายตัวเองคดีเยอะอย่าหนีนะ ห้ามหนีนะเฟ้ยอันนั้นแม่น้ำโขงนะคะไปดูตรงนู้นนะคะนู่นลำน้ำโขงไปถึงนู่นเลยนะคะนู่นถึงสุไหโกลกเลยนะคะ โอเคเนาะ ใต้ต้นอันมะขามนี่ค่ะนี่ค่ะเขาก็จะเอาอันนี้มาลง FC ดูสิคะเห็นไหม นี่เห็นไหมเขาจะเอาแพที่นั่งมาลงมาเริ่มเรื่อยเดี๋ยวเพราะว่าเขาบอกว่าหน้าร้อนนี่คนจะเยอะมากนะคะ เมษานี่ยังเพิ่งมีนานะคะ มีนาแล้วก็มีคดีแล้วก็เมษานะคะขอเชิญชวนทุกๆคนมาเที่ยวหาดมโนรมนะคะ จังหวัดมุกดาหารค่ะ จะซื้อขนมอะไรมาเพิ่มมานอนกินนั่งกินอะไรคล้ายๆคูเดือบีชอันนี้ก็มโนรมบีชนะคะ มุกดาหารค่ะ สวัสดีพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ